ได้หลายชีวิตได้หลายครอบครัวที่ก่อให้เกิดรายได้เพราะอย่าลืมว่า แหล่งต่างๆไม่ใช่มีเฉพาะที่อยุธยานะอยุธยาเนี่ยเยอะแต่ที่ต่างๆก็มีหมดทั่วประเทศอาจารย์ ทุกคนก็พยายามรักษาไว้ในสิ่งเหล่านี้แต่ทีนี้ทำยังไง วัฒนธรรมสิ่งเหล่านั้นที่เราอยากจะให้คนรุ่นหลังหรือเยาวชนว่าเอ๊ะ
ได้เรียนรู้แล้วก็อนุรักษ์ไว้
ใช่ให้มีความศรัทธาให้มีความรักมีความหวงแหน
ครับ
อ่าและให้มีจิตเพราะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องคือท่านจะพูดว่ารักมันคงไม่ได้อย่างเดียวมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ใน
จิตใจของเรา
ในจิตใจ ฮะ
ครับ
เป็นเรื่องที่อยู่อยู่ในจิตใจของเราทีนี้ ถามว่า สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นที่มาของกระทรวงวัฒนธรรมเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้เกิดความหวงแหนเราก็บอกว่าพี่น้องประชาชนคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ หรือทั้งหมดก็แล้วแต่ พี่น้องทุกคนเป็นเจ้าของประเทศพี่น้องทุกคนเป็นเจ้าของมรดก โลกเป็น เป็นเจ้าของมรดกของชาติเป็นเจ้าของวัตถุโบราณเป็นเจ้าของโบราณสถาน เป็นเจ้าของ อ่าวัดวาอารามต่างๆ ท่านชอบอะไรหรือจะมีพี่น้องอ่าประชาชนบุคคลทั่วไปหรือจะเป็นห้างหุ้นส่วนหรือจะเป็นบริษัทเอกชนหรือพี่น้องที่เป็นข้าราชการนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ถ้าเราปล่อยไป มีการบูรณะซ่อมแซมยืดยาวไปถ้าเราช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือท่านมีนิดมีหน่อยอาท่านมีความ
ครับ
รักกับวัตถุโบราณก็มาสนับสนุนทางวัฒนธรรมจะช่วยจะช่วยก็จะบริจาคยังไงที่กระทรวงวัฒนธรรมอ่าเขาก็บอกว่าเอาละ วัตถุโบราณหรือโบราณสถาน บางคนเขาก็บอกว่าเขาชอบตรงนี้เขาชอบวัดนี้เขามีความศรัทธาวัดนี้ก็มาช่วยกัน
มาช่วยกันสนับสนุน
มาช่วยกันสนับสนุนเนื่องจากเราเป็นเจ้าของด้วยกัน
ครับ ครับจะคงคงจะต้องเรียนให้ท่านท่านผู้ชมทราบว่าจริงๆแล้วเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของวิถีชีวิต
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งเราเราเองนั้นเนี่ยในอดีตเราก็จะต้องปลูกฝังเราต้องพยายามเอาสิ่งที่
ครับอาจารย์
บรรพบุรุษของเราได้ปลูกฝังกันไว้สั่งสอนเรื่องมารยาทเรื่องการปฏิบัติส่วนต่างๆซึ่งอันนี้จะเป็นนโยบายหลัก
ครับ เป็นเรื่องดีงามครับอาจารย์ครับเป็นสิ่งที่
ของกระทรวงวัฒนธรรมที่จะต้องอนุรักษ์ไว้
คนโบราณของเราที่ทำไว้เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ดีงามอาจารย์
ครับ ครับ
เป็นเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่อ่อนน้อมเป็นสิ่งที่ คือคือถ้าเราไปที่อื่นเราจะไม่เห็นอย่างนี้
ครับ
ถ้าเห็นจริงๆถ้าใครเป็นผมผมเนี่ยเติบโตมาจากสังคมบ้านนอก
ครับ
เติบโตมาจากวัดวารามจะเห็นว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาดำเนินมาแม้แต่คนเฒ่าคนแก่ที่สอนมันไม่มีผลเสียต่อเราเลยมีแต่สิ่งที่เป็นคุณทางนั้น เราต่างหากที่ว่าเออจะมาเข้าใจก็อ๋อที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่คนอ่าที่เขาบอกเรามาเนี่ยว่าวัฒนธรรม
ครับ